สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับรายการเมื่อไหร่จะไปเที่ยวค่ะ ก็วันนี้เรามาเที่ยวที่
พัทยาค่ะ
พัทยา เป็นวันนี้ตื่นเช้ามาก
มาค่ะ
<laughs> ออกมาตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวพ่อตา ใช่ไหมครัวบ้านพ่อตาใช่ค่ะ
ใช่ ครัวบ้านพ่อตา
อันเนี้ยมันดังน้ำก็เลยแบบอยากมาลองกินนะคะทุกคน เมื่อกี้สั่งอาหารไปแล้ว4 อย่าง
แล้วเดี๋ยวมาดูกัน
มีอะไรบ้างนะ
มาดูกันว่าเป็นไง แต่หน้าตาโอเคนะ ถือว่าราคาก็เริ่มที่100 101หรือ150นะประมาณนั้นก็รอดูค่ะ
ร้อยละ
ก็วันนี้เรามากับพี่เกณฑ์นะคะ พี่เกณฑ์มาพอดี
พี่เกณฑ์คนเดิมคนใจของน้ำ
พี่เกณฑ์สวัสดีผู้ชมหน่อย สวัสดีครับผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนขับรถเหมือนเดิมครับ
เออคนละขับเหมือนเดิมเลย
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันกับอาหารนะคะทุกคน
นี่ครับเมนูอาหารที่เราสั่งมาก็คือจะมีปลากระพงทอดน้ำปลาหมึกกระตอยผัดน้ำดำแล้วก็อันนี้ต้มยำรวม
เหมือนรู้ชะตากรรม
นี่ กุ้งผัดเกลือ
น่ากินมาก
ใช่
อันนี้เมื่อกี้ก่อนจะอันนี้จะให้โดนบังคับกินนะครับ
ลองดู ครับ
ทุกหน่อยจานจัง
เป็นไงรสชาติ
มันไข่มากมันบอกไม่ถูกไม่เคยกินแต่อร่อยมันเป็นเหมือนปลาหมึกผัด
มีไข่ด้วยเหรอ
มีไข่ด้วย ปากดำไหม
ดำ
<laughs> ดำนะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ
อร่อย
ยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมอาหารไปแล้ว
เบนชิมต้มยำนี่แบน
ต้มยำอร่อยมาก ใช่
ไม่หวาน
มันกลมกล่อมมาก
เนี่ยกลมกล่อม
อืม
โอเคพวกเราขอตัวไปกินกันนะคะทุกคนขอตัวไปกินกันนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไม่ได้กิน ผัดผักคะ
อร่อยดี
อย่ายิ้มนะ
ไม่เป็น
ไม่ดำเท่าไหร่กินให้ดำกว่านี้นะ
ก็เขาไอ้นี่ไปแล้วไงแบบเรียกอย่างเงี้ย
กินใหม่กินใหม่กินเนี่ยกินตรงหัวมันอ่ะ
มันต้องเคี้ยวเยอะๆแบบไม่ได้
กินหัว อยากให้ปากมันดำเฉยๆ เอ้ยมันอยู่ข้างในอะ <laughs> โชว์ฟันมา ซอยเข้ามายากนิดนึง
เขาอยู่บนรถ
ส่วนมากทุกคนมาเขาก็จะสั่งอะไรนะปลาหมึกน้ำดำมาเห็นทุกโต๊ะเลยเมื่อกี้เดินเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
มันเป็น signature ของทางร้าน
ค่ะทุกคนเรามาไหว้พระพิฆเนศกันนะคะ ที่พระพิฆเนศเป็นเหมือนสถานที่ร้างมาก่อน เหมือนช่วงโควิดอะเขาปิดตัวไปก็เลยร้างแล้วก็กลับมาบูมอีกเหมือนแบบมีคนมาขอแล้วก็ได้วันนี้เราก็จะมาขอเหมือนกันเราจะมาขอพรนะทุกคนแล้วก็นำซื้อเป็นข้าวเก้าสีนะคะ ทุกคน บูชาองค์พ่อนะคะทุกคน ไปขอกันดีกว่า โน่นเพื่อนเรา
รอด้วยดิ
เพื่อนเราอยู่โน่นค่ะ
จะขออะไรรอก่อน
โมเรา นับถือองค์พระพิฆเนศนะคะ ทุกคน อ๋อ เพื่อนซื้อเป็นผลไม้
เอา
ซื้ออะไรเพื่อน อ๋อ ขวานโชว์นี้ <laughs> วันนี้เฮ้ยวันที่เรามา
ของหนูตรงไหนนะคะ
มันคือ1 กันยาวันหวยออก โมรอจุด หูท่าน ท่านองค์ใหญ่มาก
เนี่ยค่ะ เอาอันไหนดี
องค์พ่อใหญ่มาก มือสวยมากอะทุกคน
จะได้ไม่หนักของค่ะได้
นะคะ
แก๊งเสี่ยงโชค แก๊งเสี่ยงโชค เฮ้ยแก๊งเสี่ยงโชค
ได้เลขยังจ๊ะ วันนี้1 กันยา
มันต้องมีสักคนในเนี้ยถูก
อ๋อวันนี้หวยออกไง่
ใช่ ใช
ขอพอละ
อ๋อที่ซื้อถ้าซื้อตรงนู้นวันนี้ออกเลยไหมนะ
เออเบน
เห็นใจนะแบบแล้วก็ซื้อเลย
แต่มันเหลือแต่เลขที่คนเขาเลือกกันไปหมดแล้ว
เอาก็นี่ไงรอดูเลขแล้วไง โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Rose or Sea ค่ะทุกคน คือซึ่งแบบดีมากเหมือนแบบอยู่คนละโลกเลยอ่ะ อันเนี้ยคือหามาใช่ป่ะแล้วแบบอยากมาคาเฟ่เนี้ยโดยเฉพาะที่พัทยา ที่เขาฮิตที่รถกันแล้วก็หันมานี่ จะเป็นแบบจริงๆตรงนี้เป็นโรงแรมแล้วก็ เนี่ยต้นไม้อันต้นเดียวที่แบบฮิตแล้วก็มองออกไปเป็นทะเลเลยและทะเลสวยมากติดกับแบบ ที่ที่เขาแบบมาเช่าเรือ
ขึ้นเรือนะ
แบบ ขึ้นเรือยอชต์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบออกไปนอกทะเลกัน
อืม
ซึ่งแบบทุกคนมันเหมือนมันต่างกันมากเลยอะคือว้าวมากแล้วก็ เป็นกับขวัญชอบมากค่ะคาเฟ่นี้
มันเป็นที่นั่งมันจะมีโซนที่มันเป็นของ
ใช่ โรงแรม
โรงแรมอันนึงเขาจะให้ผู้พักโรงแรม
ก็เดี๋ยวพวกเราอะเดี๋ยวเมื่อกี้สั่งอาหารไปแล้วไม่ใช่อาหารเลยมันเป็นพวกน้ำแล้วก็ขนมเพราะว่าเราไปกินมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาแล้วจะไปถ่ายให้ดูแต่ว่าพวกเราจะไปแต่งตัวถ่ายรูปกันนะคะทุกคน เพราะว่ามาถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยโอเคไปกัน ค่ะทุกคนที่คาเฟ่ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนออกมาจากคาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ เหมือนแบบตอนนี้ร้อนมาก เราถ่ายรูปด้วยความแดดแบบจัดๆสุดๆนะคะ ทุกคน ก็ใครจะมาก็มาได้นะ เหมือนที่เนี่ยเป็นที่ยอดฮิตของพัทยาเลยก็ได้ว่าได้นะคะ ที่คาเฟ่นี้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อมาดูว่าไปที่ไหนไปกันค่ะ
เมื่อกี้เราออกมาจากคาเฟ่อะไรนะ OC
Good OC
Good OC
Good OC เออ
แล้วนี่เราออกมาไม่ไกลครับมาประมาณ3 โลก็ถึงไอ้ตลาดน้ำสี่ภาคแล้วนะครับทุกคนแต่เราจะเข้าไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ยืนข้างถนนร้อนมากเลยครับ
อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์เขาไหมแบบว่าเป็นเรืออะไรอย่างนี้
ไปเราไปดูกัน
จะเห็นชัดๆเลย
ตลาดติดแม่น้ำเหรอ
แล้วก็คนไทยเหมือนว่าจะเข้าฟรีนะคะ แต่ว่าต่างชาติเนี่ยจะเสียตังค์นะคะ ทุกคน ใช่ อันนี้อยากมาย้อนวัยนะคะ ทุกคนเพราะว่าน้ำนั้นเคยมาตอน มัธยมนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มาอีกก็เลยอยากมาอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยพอเดินเข้ามาค่ะเนี่ยจะมีเสื้อผ้า
ก็จะมีเสื้อผ้าเต็มเลยทุกคน
ใช่แล้วที่ฮิตนะคะต้องซื้อกางเกงช้างค่ะ
ชุดแบบน่ารักมาก
กางเกงช้างอยู่ไหน
อยู่ไหนนู่น
นี่เต็มเลยเขา
กางเกงช้าง
รูปแบบเต็มเลยราคาก็ไม่ได้แรง
ชุดแบบใหม่สวยมาก
เฮ้ย 29 บาท
อ่า
ไม่แพง
น่าสนใจ
ไม่แพงอ่ะไปกันต่อ
แล้วก็จะมีที่ฮิตที่สุดค่ะ
คือกางเกง
จะเป็นกางเกงมวยไทย
ใช่เพราะว่าระลึกความเป็นไทยใช่
ใช่ ใช่ ใส่สบายเสื้อยืด
อ่าเสื้อยืด
เดินตรงเข้าไป
มีคำว่า love ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่
วันนี้มีคนทำงานให้นะ
<laughs> วันนี้เรามาวันอาทิตย์นะคะ มันก็จะมีร้านเปิดปกติจะมีนักท่องเที่ยวมากมาย ชาวจีน ชาวต่างชาติ แล้วก็ แขก
ชาวไทยค่ะ
ต่างๆ แต่คนไทยก็จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ค่ะ
ใช่
ส่วนมากจะมีต่างชาติมากกว่า
คนไทยแสดงบัตรประชาชนด้วยนะคะ
เยอะ
ไปไปกันต่อ
ใช่ โอ้วันนี้ร้านค้าเปิดเยอะมากทุกคน เปิดเยอะมาก คิดว่าจะไม่เปิดแล้วตอนแรกอะ แบบว่า เพราะว่าตอนเหมือนจำได้ว่าเคยมาตอนมัธยมต้นนะ
ใช่ต้นหรือปลายไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ใช่ เพราะว่าช่วงนั้นก็ ของเยอะอยู่เหมือนกัน นี่นะคะ มันก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นภาคไหนภาคไหนมันก็จะแบ่งแยกไป ไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปภาคไหนดี
ใช่ ตอนนี้นะคะ เราเข้าสู่ภาคอีสานกันแล้วค่ะ ฝั่ง อีกข้างก็จะเป็นร้านพวกเสื้อผ้าร้านของฝาก อีกข้างก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็วันนี้คนนักท่องเที่ยวเยอะมาก ชาวจีนเยอะมากทุกคน ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์อะมันก็จะเดินเบียดเบียดกันนิดนึงค่ะ มีของมากมายให้เลือกซื้อ มีของฝากแบบน่ารักน่ารักมาก ความเป็นไทยอะเก็บไว้สะสมไว้ค่ะ สปาเท้าแบบปลาตอด ปลาตอดเท้าน่าลองมาก
อันนี้ไม่จำกัดเวลา100 บาท
ใช่ ไม่จำกัดเวลา
เราไปดูกัน
น่าสนใจมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ภาคใต้อันนี้เบนอยู่ภาคใต้ใช่ปะ
ใช่ อยู่ภาคใต้ คนใต้แต่พูดภาษาใต้ไม่ได้
คนตาย แรงตายให้ฟังหน่อย
<laughs> นี่นะคะ โซนภาคใต้ก็จะเป็นอาหาร แต่ว่ามันไม่ได้รวมโซนนะทุกคน แบบว่าอาหารมันก็จะหลากหลาย ไม่ใช่ภาคใต้จ๋าประมาณเนี้ยใช่ มันก็มีหลากหลายเมนูให้มาใช่
แบบส่วนใหญ่มีของกินอะไรพวกนี้ทั่วไป
มันก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกเต็มเลย ลองดู
แต่ราคาที่นี่ก็ไม่แพงนะเนี่ย
ใช่ ราคาพอประมาณคุ้มค่า
ใช่
ก็คนไทย
ใช
ใช่ ราคาคน่ไทย
มาคนไทย
เหมือนจะคล้ายๆกับอยุธยานะคะก็ feel นี้เหมือนกันนะคะเป็นที่นั่ง ถ้าไปตลาด อยุธยาก็จะประมาณนี้ คนน้ำก็ว่ามันน่าจะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าโซนภาคอีสานเนี่ย
ยัง อ๋อเราเดินอ้อม
จะดูออกว่าเป็นภาคอีสานมากกว่าพอเป็นภาคใต้ก็จะเหมือนแบบ เป็นโต๊ะนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนภาคเหนือก็ จะเหมือนเป็นขายของเหมือนกัน เนาะแต่แบบจะไม่ได้แบบ ดุจ๋าเลยอะว่าแบบอันนี้คือภาคเหนือนะภาคใต้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เหมือนจะวนเดินวนกันหมดเลยนะคะทุกคนก็จะเห็นกันหมดเลย เหมือนส่วนใหญ่ก็เสาร์อาทิตย์เนาะก็คนเยอะเลยแหละนักท่องเที่ยวเยอะมาก นับว่าน่ามามากๆเลยนะเหมือนเคยมาตอนเด็กใช่ไหมแล้วแบบตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็ยัง happy นะคะทุกคนเพราะว่ามันมีของหลายอย่างแล้วแบบ
เลขสามตัวอะไรวะ
ตึงตาใจอะระทึกตาป่ะหรือว่าอะไรที่แบบทำให้แบบเยอะอยากดูต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนนะคะ ตลาดน้ำสีภาคก็ประมาณนี้ค่ะ
เหี้ยกูก็เฉียดอยู่นี่
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่มองช้างคาเฟ่ค่ะทุก่คน
ใช มีสัตว์เยอะมากมาก
ไม่ใช่แค่ช้าง
ใช่มีกระต่ายด้วย
นกด้วย
อ่าใช่
เยอะเหมือนเป็นสวนสัตว์ที่หนึ่งอ่ะสวนสัตว์ย่อมๆแต่แบบ
ใช่ มีให้นั่งช้างด้วยคนไทย 100
คนไทย แต่ถ้าต่างชาติเท่าไหร่
ไม่ได้ถาม
น่าจะ300มั้งที่ดูใช่ปะเคย
ใช่
เออ ทุกคน
ให้อาหารช้างก็100
แล้วก็
มีกิจกรรมให้ทำน่าสนใจมาก
ใช่
เหมือนมีไหว้พระพีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เหมือนมีเยอะ ทุกคนดูเหมือนไม่ใหญ่นะแต่ใหญ่มากนะคะ
ช้างตัวใหญ่งาสวยมากเลย
ข้างใน โอ
ดูดิอันเนี้ยสวย้หล่อ เพราะว่ามีงาอยู่อย่างเดียว
อันนี้พ่อเขาเรียกนะพ่อพายหรือเปล่า ทุกคนน่ารักมากอันนี้น้องกวางอุ้ย น้องวิ่งมาหาค่ะ น่ารักจังเลย อุ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ น้องสวยเกิน นี่ แล้วก็มีแกะมีแพะ ไม่น่ารักจังเลย นี่ มองช้างนั่ง มองช้างไม่ได้มีแค่ช้างนะคะทุกคนมีเยอะมาก
เราต้องไปทางนู้นปะ
ลุย
หรือเรือนวน
มีเยอะมากทุกคนใหญ่มากแล้วก็
อันนี้
ขวัญ
แกะ
ข้างนอกมี ATV ด้วยใช่ปะ
ใช่ ข้างนอกมี ATV ไว้ขับด้วยในสวน อัน
น่าประทับใจมาก
ชื่ออะไรครับ
ดู คือ
เราจะตอบคำถามนะครับชื่ออะไรครับ ไม่ตอบ
<laughs>
อุ้ยที่แบบน้องหิวแน่เลย
อยู่ที่นี่มีความสุข
นานหรือยัง <laughs> ไม่ตอบ
น้องไม่ตอบ
นู่น
เอ้า
ข้างใน
จะไปด้วยกันใช่ไหมครับ ไม่ได้มีข้าวให้กินไหมมีข้าวไหม
ไม่รู้ว่าต้องกินอะไรอ่ะ
อันนี้คือใครอ่ะลูกเหรออันนี้ลูกเหรอ
ได้ดี
โอ้ยน้องหิว
อุ้ยหิวแน่เลยอ่ะ
เอาอะไรให้อ่ะ เบนไปดิ
แม่กิน
เออน้องทำหน้า
<laughs>
ทุกคนดูน้องเดินตามเราอุ้ยเดินตาม
มีนี่ด้วย
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เพื่อนๆ
แสดงว่าหิวนี่
อะไรเนี่ยฟลามิงโก้ปะเนี่ย
ไม่ใช่
นกเรีย
นกเลียง
อ๋อ
นกเลียง
ไม่น้อง
อุ้ยทำไมสวยขนาดนี้อ่ะ
น้องเขา
คือมีกิจกรรมเยอะ
ไม่เหมือนพวกเรากูตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ใช่คืออายุแค่
ไม่เจอสัตว์แบบไม่เจอแบบสัตว์นาน
แล้วพี่เกณฑ์พูดว่าเด็กสูสัตว์ทำไมชอบสัตว์จ้ะไม่แปลกเลย
ทุกคนเราเจอเพื่อนขวัญแล้ว
เฮ้ย
แพงนะ
เฮ้ย
แพงนะ
แพง
แพงนะ
แฟนจริงเนาะ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
ขนสวยมากอ่ะ
ดูดิควายเผือกใช่ปะ
ใช่สวยมาก
นี่ควายเผือกควายเผือกกระบือควายอยากรู้ควาย
ใช่ ใช่ อ้าว ทำไมคนถึงมีสีเผือก
มันเผือกกับคุณ
ไม่ตอบ
อุ้ยน้องสวยมาก
เออจริงสวย
คือทุกอย่างเป็นน้องไปหมดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้
เอา
น้องสวยจริง
เอาอะไรเอาอะไรอ้วน
หิวใช่ไหม
มันน่ารักจังอ่ะ
อาบน้ำบ้างปะเนี่ย นั่นไง
นู่นอันอะไรอ่ะอันนั้นม้าเหรอ
อุ้ยดูมันกินดิ ยัง เพื่อนเราก็กินหญ้านะ
เออ
เพื่อนเรากินหญ้าเหมือนกัน
อันนี้เพื่อนกันนี่เพื่อนกัน <laughs> นู่นเพื่อนมีหมาด้วย มีหมาด้วยทำไมน้องน่ารักจัง มีหมาด้วยหมาสวยด้วยนะ
โอ้โห ถ้าจะขี้ขนาด
ค่ะทุกคนเหมือนแบบที่นี่มีคาเฟ่ด้วย
ใช่
ก็จะเป็นสั่งอาหารแล้วหรือว่าสั่งพวกน้ำพวกขนม แล้วตรงเนี้ยคือปกติคือเขาเมื่อกี้เห็นช้างเดินมาคือเหมือนแบบที่เนี่ยเขาจะให้ช้างเดินอ้อม แล้วก็เดินลงน้ำก็จะ
ก็จะได้พบช้าง
มา ตรงนี้เลย ก็เมื่อกี้สั่งอาหารไปแล้วนะคะทุกคนเพราะหิวข้าวมาก
ถ้าไม่นั่งตรงนี้ข้างบนเขามีให้นั่งด้วยนะ
ใช่ เฮ้ยอาหารมาพอดีเลยอาหารมาเลยครับ ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรเหรอคะ
ข้าวกะเพราค่ะ
ข้าวกะเพรา อันนี้สปาเกตตี้กับอ๋อสปาเกตตี้ฝั่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เปิดได้ไหมคะ
เปิดตรงนี้ใช่ไหม
บิดออก
อ่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หลายแล้ว
โหเราอะไม่รู้เลยอะว้าวเฮ้ยแล้วคือแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาจัดจานได้แบบน่ารักน่ากินมาก โอ้ทุกคนน่ารักมาก อันนี้สปาเกตตีกุ้งค่ะอันนี้อะไรคะ
มักกะโรนี
มาการโรนีกุ้งค่ะอันนี้กะเพรา ไก่ <laughs> น่ารักมากเดี๋ยวรอดูช้างมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะไปค่ะ ว้าย ว้ายน้องไก่มากลูก เฮ้ยมาทุกคันเลยไหมอะ ว้าย คุณเบนน้ำ ทุกคนเรากินเสร็จแล้วอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากหมด
อร่อยจริงนะ
สุดยอด
แต่น้ำกินไม่หมดค่ะ
น้ำกินไม่หมด
น้ำเป็นคนกินน้อย โดยปกติ
กินเยอะก็จะพุงออก
ก็เดี๋ยวเราจะไป
คอนเสิร์ตกันค่ะ
คอนเสิร์ตกัน
ตรงพัทยา
ตรงพัทยากลาง
เพราะวันนี้วันที่
วันที่ 1
หนึ่ง
ใช่
วันสุดท้ายแล้วที่เขาจัดใช่
มีพอดี
ใช่
ขวัญส่งมาแล้วแบบมันเป็นทริปที่เราจะมาพอดีก็เลยแบบเดี๋ยวแวะไปสักหน่อยและสองคนนี้เขาก็เป็นแบบ
อ่า อ่า
คอเขาเรียกว่าอะไรวะ
สายกินเบียร์
เออ
ไม่ดี
เขาเรียกว่าอะไรวะสายคอนเสิร์ตใช่เก็บคอนเสิร์ตอืม
ก็อาจจะ ดูสักคนนึงแล้วก็อาจจะกลับ แต่ตอนเนี้ย
กลับสักคนหนึ่ง
เราอยากไปดูพระอาทิตย์ตกค่ะทุกคน
เราจะไปทันไหม
ทันทัน
จะทันไหม ดู
หรอ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง
เวลาก่อน ตอนนี้เวลา <laughs> เปิดไหมเปิด
เชชูต้องเข้า
เทชูก็ไม่มีจ้า
โอเค ไปเจอกันที่พัทยาค่ะไป
โอเค พัทยากลาง
ไป
ค่ะ ทุกคนตอนนี้เรามาทันพระอาทิตย์ตกแล้วค่ะพระอาทิตย์ตกจริงสวยมาก ตอนนี้เพื่อนๆเรากำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ทุกคนก็น้ำเดี๋ยวจะเข้าไปดูคอนเสิร์ตพี่วีนะคะ ตอนนี้พี่วีร้องเพลงอยู่นะคะวี
เป็นไงอ่ะ
วีออเลตใช่ไหมใช่
โทรศัพท์กูค้าง
จริงเหรอ
ก็ตอนนี้พี่เกณฑ์กำลังหาที่จอดรถอยู่นะ พี่เกณฑ์จอดให้พวกเราลงมาก่อนนะคะ ทุกคนก็คนเยอะมาก คนเยอะมากแล้วก็
เร็วๆดิ
เหมือนแบบคึกคืนเลยอะทุกคนเพราะว่าเหมือนทั้งที่เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งนี้ทำงาน แต่ว่าทุกคนก็ยังแบบ happy กับ วันนี้
โทรศัพท์มึงอะปรับแสงดิ
คุณ ได้รูปยังคะ
ยังเลย
เอาโทรศัพท์กูก็ได้
ยังไม่ได้รูปเลยค่ะ
ยังถ่ายรูปกันอยู่เลยค่ะ
ถ่ายอยู่
สู้ๆนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงก็ยังถ่ายรูปกันอยู่
ยังถ่ายอยู่ค่ะ เราจะได้ดูคอนเสิร์ตไหมคะ
ได้ดูค่ะดูเพลงเดียวแล้วกลับ <laughs> ฝั่งนี้ก็
ไปยืน
โอเคครับ
ไปยืน
ดีใจมากๆที่ได้เจอ ดีใจ ทุกครั้งที่เจอกัน คุณปะ
คนอ่ะ
ดีใจ เพลงสุดท้ายแล้วขอเสียงชาวพัทยาหน่อยค่ะ
ทุกคนอันนี้คือบรรยากาศตอน 1 ทุ่ม 35เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน ซึ่งทุกคนยังคึกคืนอยู่เลย แล้วก็ร้านอาหารยังเปิดเต็มรถยังติดอยู่เลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะ กลับกันแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ จบไปแล้วนะคะกับทริป พัทยา
พัทยาทริป day 1 วัน
ทริป day อะไร <laughs> one day trip ปะวะ
เออ one day trip โอเค
มาทางเดียวกันมาเดียวกัน
อาจจะหลงลืมกันบ้าง
ก็คือวันนี้เราไปเที่ยวที่ที่อยากไปแล้วก็รู้สึกว่า happy อีกแล้ว
ใช่
ใช่
happy มาก
เหมือนนึกว่าจะไม่มีอะไรนะ แต่พอแบบ
คิดว่าจะเฉยๆเนาะ
ทั้ง ถือว่าได้เยอะมากเลยนะ วันนี้ที่มา
ใช่ได้กินได้รูป
ได้รูปอ๋อได้รูปดูรูปภาพ
แต่ว่าได้กินเยอะกว่า ได้กินเยอะกว่า
ได้กินได้เที่ยวได้รู้สึกว่าได้รู้จักแบบสิ่งใหม่ ๆ ในแบบที่พัทยานะ เพราะว่าปกติเรามาเราก็จะมาแค่แบบว่า
ทะเลเนาะ
เกาะล้านใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยรู้กันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เกาะล้าน เดิมๆ
ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ฝากช่องแฟนหนูด้วยนะคะ <laughs>